The bread, so.
สวัสดีค่ะ รอบสอง สวัสดีค่ะมามี่
Sawadee ka.
สวัสดีค่ะ พากันเดินจะออกมาจากอาปี้ ก็จะเดินกันจ้ะนี่เดินริมแม่น้ำจอยจะพาเดินสวยมากเพื่อน จอยมากับย่าจอยก็จะเดินดูแต่ข้างนอกกันนะ แต่ทีเนี้ยสวยๆเดี๋ยวจอยให้ดู Beautiful mom.
Yeah. Used to be where we talked to that lady,
Yeah.
so they can have more land and move it here.
All right.
Made, made it come this way.
นี่ให้ดูนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีคนเดินเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ก็น้อยคนที่จะจ่ายเข้าไปจ้ะ แต่ว่าใครจะเข้าต้อง book ทางออนไลน์นะ ตั้งแต่โควิดเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าไปเลยไม่ได้ ถึงเราจะมีบัตรสมาชิก เราก็ต้อง book ทางออนไลน์ด้วยจ้ะ book เวลา book วันนั่นแหละจ้ะจอยพาไป อันนี้ก็บ้านจ้ะ บ้านติดกับตรงนี้แหละ มากับย่าบ่อยจ้ะ นี่ไร Mum?
Yeah, I just look now, it not look that big, does it?
No no
<laughs>
ย่า ย่าบอกก็ให้ดู ดูไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นะดูดูอย่างเงี้ยไม่ใหญ่แต่เพื่อนเข้าไปแล้วโอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเข้าไปข้างในแล้วดูใหญ่มากจ้ะ Yeah, chicken, Mum. ย่าก็ให้แต่ดูไก่ดูแกะดูงัวเพื่อนๆม้าอย่างเงี้ยกลัวลูกสะใภ้จะไม่ได้รูปพวกไก่พวกม้าพวกอะไรอย่างเงี้ยแกก็ให้ถ่ายเพื่อนๆแต่ถ้าเดินเนี่ยจากไอ้ฮามสลีนี่ไกลมากนะ Even we walk from Ham Helmsley, yeah,
Helmsley.
oh, too far นั่นเนี่ย Mum.
No, it was good. <laughs>
I know it's good, but it's it's far.
Yeah, it's a long, yeah,
Yeah, it if how
because it's in through the wood.
yeah, it's it's a far, but a good walking, but it's a far.
Sometimes me and Pat walk
Yeah.
from Helmsley to here.
Yeah, it's a nice nice for walk. Even you don't want to go to inside this house,
Yeah, yeah,
you can walk. It's a garlic, look.
yeah.
Garlic ป่าจ้ะกระเทียมป่า What's that you think is can eat or not, apple or not? No.
No, no.
แต่ต้องเดินระวังนะเพื่อนๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม ถนนมันแคบ รถวิ่งเร็วจ้ะ รถมา ถนนมันแคบจ้ะ นี่จ้ะสายน้ำป่าก็จะประมาณนี้จ้ะ มีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นนะเพื่อนๆนะ รอบๆเนี่ย ช่วงไม่มีโควิดโอ้เพื่อนๆคนทั้งวิ่งทั้งถีบจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์เห็นเป็น countryside อย่างเงี้ยเห็นเป็นชนบทอย่างเงี้ยนะรถเยอะนะเพื่อนๆแล้ววิ่งขับกันนี่เร็วมากเลย ไม่ต้องสงสารย่านะเพื่อนๆนะบางคนก็สงสารทำบาปคุณย่าให้คุณย่าเดิน ถึงไม่มีจอยแกก็เดินของแกอาทิตย์ละสี่ห้ารอบอยู่แล้วจ้ะที่เนี่ยแกเดินบ่อย นะย่าจอยเป็นคนที่ว่า ชอบเดินจะให้เส้นสายมันยืดไม่ให้มันถ้านั่งนานๆนะมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตย่าบอกอย่างนี้จ้ะยิ่งเราอายุเยอะเราก็เดินจ้ะ แล้วอากาศที่นี่มันไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทยที่เดินไปแล้วจะเป็นลมนะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่นะ บ้านเรานี่กลัวอยู่จ้ะถ้าคนเฒ่าคนแก่คนอายุเยอะเหมือนย่าเดินอ่ะเป็นลมแน่
I have a lot of uh, wood anemone like this in my wood.
อื ม ย่าคิดดูอีกแล้วว่าดอกไอ้คามามี่อันนี้เนี่ยเนี่ย Wood economy ของแกเนี่ย น้ำใสใสเพื่อนๆ ดูซะ ฟังเสียงน้ำจ้ะ จอยชอบจ้ะนะชอบน้ำเย็นๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ เย็นดีจ้ะ มันเพลินดีอะเพื่อนๆล้างมือเลย คนก็พาหมาดงหมาเดิน ออกกำลังกายจ้ะ เดี๋ยว สวย หน้าจอยลอก นี่จ้ะธรรมชาติก็ประมาณนี้จ้ะนะเพื่อนๆนะ Very good for other mom. You want stone? You want some?
จ้ะ ชอบจอยชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพลินดิ นะเสียงไอ้นี่เสียงนงเสียงน้ำ ย่าไปละ <laughs> เบื่อ อย่างเบื่อนะ เล่นน้ำอยู่ได้อะไรประมาณนี้ แกไม่เบื่อหรอกจ้ะแกก็ชอบฟังเสียงนงเสียงน้ำแกอยู่ข้างหน้าจ้ะ มาดูกันตรงนี้เดินได้ไงย่าชอบ You right, Mom? Be careful. Hiya. You right? นี่จ้ะ หาดูอะไรอีกไม่มีปูหรอกแม่เอ้ย น้ำใสใสเพื่อน น้ำใสดีจ้ะ
Keep away from him. Where have I got myself?
Go swimming.
Oh,
<laughs> Maybe too close for him. Uh,
oh, now we get a swim now. Over there.
look.
Oh, look at that.
Uh, he much better swim than us, Mom.
Yeah, yeah, better than us, yeah.
Oh.
Which one is it?
Oh, look.
Come on,
เอ๊ะ <laughs> ลงมากินน้ำก็จะหนุนวิ่งลงมาตามแม่ฮะ
She got a forty foot as well.
อ๋อ ย่าบอกว่าขาเขาไม่ดีจ้ะขาแกะไม่ดี เดี๋ยวจะลูกกงลูกแกะ บรรยากาศเพื่อนๆเอ้ย จะให้บอกใครเชียร์ เรียกกันใหญ่เลยแม่แม่อยู่นะ ประสานเสียงแล้วเพื่อนๆ พอเขาเรียกกันปุ๊บก็ประสานเสียงเลยจ้ะ นะ เมื่อก่อนก็เดินทางนี้กันจะเดินอ้อมมามันนู่นทางบนนั่นก็โบสถ์เบิดเขาน่าจะ คันหูอะไรกัดหูก็ไม่รู้เพื่อนๆอะไรกัดหูจอยก็ไม่รู้
Oh, no, no.
Yeah, Mom. They I think they hurt her leg นั่นน่ะ
Yeah. Yeah.
จ้ะอันนี้ก็บ้านคนเดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดู บ้านก็ติดกับตรงนี้เลยจ้ะสวยอยู่เงียบดีเพื่อนๆแต่มันจะลำบากช่วงหน้าหิมะร่วงนี่แหละจ้ะช่วงหน้าหนาวเนี่ย <coughs>
You can go back this way, drive, if you want.
I know one oh, oh when you drive with with yeah, you can go this way, yeah.
When drive back, yeah. Yeah.
นี่ไง
You remember what I tell you about this?
Yeah.
Yeah.
Mom car coming. อ่านี่จ้ะบ้านเขาจ้ะฮะ Nice garden and you can see the water.
Yeah.
It's very nice. You see they got something to cross
Yeah.
over.
Yeah, 'cause that all their garden go down there, can't it?
นี่จ้ะจอยชอบบ้านหลังนี้มากจ้ะเพื่อนๆนะ เห็นไหมมีสะพงสะพานข้ามน้ำ Over there. นั่นไงที่จอยบอกเพื่อนๆเห็นไหมเนอะบนเขาอะจ้ะนะจ้ะ Come on, we go now.
I'm going now. Yeah.
Yeah, we go this way, yeah.
Go this way. Yeah.
เมื่อก่อนจพวกจอยเดินมาทางนี้กันจะอู้แต่ไกลมากเพื่อนๆแต่ว่าก็สนุกจ้ะนะ เดินมากระโดดหนีรถกันเนี่ยโห เป็นแถวเลยจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า บ๊ายบาย
Bye. Bye.
บาย Look at that one.
Oh, thank you.
<laughs> Oh, unicorn also.
Hello.
Oh, look that one.